หลังจากที่ติดตามเรื่องของนวัตกรรมเกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลลงพื้นที่ศูนย์พักคอยจังหวัดปทุมธานี เพราะว่าที่นั่นเนี่ยมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 บุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงบรรดาจิตอาสากำลังรอคอยความช่วยเหลืออยู่นะคะเขามีสิ่งของที่จำเป็นอยากได้หลายอย่างทีเดียวค่ะ พี่จุ๋มก็เลยลงพื้นที่เป็นตัวแทนของรายการคนหลังข่าวของเราไปแบ่งปันน้ำใจให้กับพวกเขา ลากันไปที่เรื่องราวดีๆแบบนี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการคนหลังข่าว ดิฉันณัชชาวีวานิสุรางพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไม่ท้อยังคงยิ้มสู้ฝ่าฟันวันคืน ที่เลวร้าย สักวันหนึ่งต้องดีกว่าเดิม งานหนัก
คุณผู้ชมคะตอนนี้จุ๋มอยู่ที่ศูนย์พักคอยบ้านกลางจังหวัดปทุมธานีค่ะด้านข้างของจุ๋มที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือธารน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ที่หลั่งไหลมาศูนย์พักคอยแห่งนี้เรายังต้องการกำลังใจอีกมากนะคะเพราะโควิดยังไม่หมดไปในเวลานี้ค่ะเพราะนั้นร่วมด้วยช่วยกันไปกับจุ๋มวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะ
คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองวันนี้เดินทางมาที่ศูนย์พักคอยจังหวัดปทุมธานี สถานที่แห่งนี้มีผู้ป่วยโควิดที่พักรักษาตัวอยู่จำนวนหนึ่งและยังรอการช่วยเหลือทั้งเรื่องการรักษาและข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะธารน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ที่มามอบของบริจาคให้กับผู้ป่วยที่ศูนย์โควิดวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นกำลังใจหนึ่งให้พวกหนูได้มีแรงทำงานต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้คนไข้ในการดูแลรักษาตัวเองเพื่อที่จะได้หายป่วยแล้วก็มีกำลังใจในการต่อสู้กับโรคค่ะ
ข้าวของเครื่องใช้เหล่านี้คือแรงใจที่จะส่งไปถึงผู้ป่วยในศูนย์พักคอยแห่งนี้ความต้องการอีกหลายๆอย่างที่ยังเข้าไม่ถึงและยังคงมีผู้ป่วยอีกจำนวนมากที่มารักษาและขอพึ่งพิงที่แห่งนี้เป็นที่พักกายพักใจในชีวิตที่ต้องรอคอย
ตอนนี้ปริมาณคนป่วยเยอะมากขึ้นมันก็จะมีแรงกดดันนะเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอยู่บ้านไม่ได้นะศูนย์พักคอยนี่ก็จะรองรับเขาเพราะว่าบ้านเขาเนี่ยมีคนอยู่หลายคนเขาก็กลัวว่าจะไปติดคนร่วมบ้านเขานะครับศูนย์พักคอยนี่ก็จะคอยรองรับเขาเพื่อป้องกันไม่ให้คนในบ้านเขาติดครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางทีมคุณจุ๋มปอยเด้งกับคุณอบอุ้มครับที่มาช่วยนะส่งเสริมกำลังใจให้กับผู้ที่ติดเชื้อที่พักอยู่ในศูนย์พักคอยแห่งนี้นะครับครับสู้ครับ
ต้องขอขอบคุณด่านหน้าอย่างบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านจิตอาสาทุกคนที่เสียสละอุทิศตนเพื่อพี่น้องคนไทยทั้งประเทศขอคารวะในน้ำใจและเป็นกำลังใจให้ทุกคนให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 ไปพร้อมกัน ศูนย์พักคอยยังคอยหวังสู่วันใหม่ ปั่นห่วงใยสู่พี่น้องที่คอยหาคนละไม้คนละมือที่ให้มา รอเวลาฝ่าวิกฤตพิชิตชัย และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ หรือพว.บริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัด บริษัทธุรกิจเหล็กดี ครบเครื่องเรื่องปลาร้ากินปลาร้าต้องจ่าวิรัต
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ